สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มาดักเบ็ดปลากดครับผมเนี่ย หลังจากที่เมื่อวานเราได้ใส่ไปคลิปหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เหยื่อมันเหลือครับ ก็เลยลองมาทำคลิปให้พี่น้องดูอีกคลิปหนึ่งครับ ก็ มาติดตามครับว่าจะมีตัวให้พี่น้องได้รับชมอีกไหมครับ ไอ้มีตัวนี่ผมว่ามีแน่แหละครับแต่ว่า จะมีไส้สวยๆไหมครับ เดี๋ยวติดตามครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตอ2 3ตอนี่ครับ โอกาสมีตัวสูงมากครับ เพราะว่าปลากดเขาจะอยู่ตามตอครับพี่น้อง เรื่องของ ความหมานไม่หมานนี่ก็ขึ้นอยู่กับเรา ดูหมายเป็นด้วยครับ ถ้าเราเข้าหมายถูกเหยื่อดี อุปกรณ์ดี ผมว่าโอกาสมีตัวสูงครับ นี่แหละผมจะโยนลักษณะอย่างนี้ครับ โยนใส่ตอเลย แต่ว่าเวลาเราเอามันจะเอายากนิดหนึ่งครับพี่น้องมันจะเข้าไปเกี่ยวตอครับ ก็ ใส่เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นกับผมอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าก่อนเราจะกลับเราก็จะพายดู รอบหนึ่งครับพี่น้อง ว่าจะมีตัวไหมครับ พี่น้องดูหน่อย ใส่เพิ่งเซ็ตมาเมื่อกี้นี่ครับ อันนั้นโฟมกระตุกครับ อันนั้นด้วยครับนะ แต่ผมว่า มันน่าจะยังไม่ทันกลืนครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอันนี้จักอันก่อนครับ นั่นๆๆพี่น้องเห็นไหมนะ เห็นมันดึงโฟมไหมครับ ยังไม่ทันกลืนจริงๆครับ น่าจะไว้เช้าพี่น้อง ให้เขากลืนดีๆก่อนครับ เจอพี่น้องตกเบ็ดครับเนี่ย กัดไหมครับ ตียปลอมนี่ครับ ไม่กัดเลย ครับ
อ๋อเบ็ดเป็นเบ็ดไหล
เบ็ดโฟมครับเบ็ดปลากด
เหยื่อหมู
ครับ
เขาเรียกว่าเบ็ดลาวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเบ็ดโฟม
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ครับปล่อยเลยไม่มีราว
เอาเวลามันกินมันอยู่นี่
มันก็ลากไปเลย
มันก็แล้วแต่มันจะไปไหนครับ
มันก็ตามโฟมเอา
ใช่ครับ ถ้ามันมีไม้มีอะไรมันก็อยู่ตามตอไม้ครับ มันก็พันอยู่ตามกิ่งไม้ข้างล่าง
ได้หลายไหม
ก็ วันละ2 โล 3 โลครับ
ตัวมันใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไม่รวมๆนะ <laughs> ครับ
ไอเหยื่อสำลีเป็นเม็ดเลยนี่ครับนะ
เหยื่อหมู
หมูครับ อันนั้นปลาอะไรครับ
ไหน
อ๋อตีเขียด
ใช่
อ๋อ มาแต่ทางไหนพี่
ลอง
อ๋อ
ไม่เห็นได้เลย
ก็
ตีกันเมื่อยแขนเลยเนี่ย
<laughs> กองกันยังไง3 อัน 4 อัน อีกชุบ ติดเลยวะ อู้ใส่สวยพี่น้อง อู้ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ โอ้ นี่ครับ เต็มกำอีกแล้วพี่น้อง อุ๊อุ๊เลยนี่ ถึงว่ามันลากมาพันกันยังไงของมันได้3 อัน 4 อัน ลากมาแต่ไหนนู่นแล้ววะทางนู้นแล้ววะ ตัวนี้มีลากป่าผักปุ่งมาพี่น้อง ใช่ไหม ผมว่ามันดึงอยู่แล้วเมื่อกี้นี่โอ้ใช่จริงด้วย ลากมาแต่ไหนนี่ อู้แต่ใส่งามพี่น้องใส่งาม โอ้นี่ ตัวนี้ใส่สวยพี่น้องแต่ว่าลากปลาพวกปู่มาจักลากมาแต่ไหนครับ อันนั้นยิบยิบยิบอยู่นะใช่ไหมนะครับ หรือว่าน้ำกระเพื่อม เนี่ยผมขออนุญาตพูดแป๊บครับ พันมาดู โอ้สวยสวยสวยตัวนี้พี่น้อง ใส่สวยเลย ตัดสายเบ็ดจะโค้งนี่นะ อือหือเหมาะเนาะ นี่พี่น้องตัวนี้ไซใหญ่เลยครับนี่ ลากเข้าไปในก่ำนะครับ โอ้เต็มก่ำเลยไส้นี่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ ผลงานของคืนนี้ครับ อันนี้ไส้เล็กครับผมเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเล็กมากครับพี่น้อง เป็นไส้สวยๆครับ ส่วนอันนี้ไส้ใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง รวมทั้งหมดครับ5 กิโลครึ่งครับผม ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่ครับคืนนี้ เดี๋ยวยังไงตอนเช้าไปรุ่นกันอีกรอบหนึ่งครับผม แต่ว่าเบ็ดผมก็เก็บมาเกือบหมดแล้วครับ เพราะว่าเขาพายเรือแทงกบ ป่าไม่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดไหมครับ เดี๋ยวยังไงไปรุ่นกันอีกรอบหนึ่งตอนเช้าครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ <laughs> ก็พาพี่น้องมา เก็บเบ็ดเหมือนเดิมครับ ที่เราดักเบ็ดปลากดไว้เมื่อคืนครับพี่น้อง แต่ผม ว่าไม่น่าจะมี ตัวให้พี่น้องชมครับ เดี๋ยวยังไงผมพาพี่น้องมาดูบรรยากาศดีกว่าครับ ตอนเช้าๆ ก็ฟังห้วยครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเบ็ดกันครับผม ก็ยังถือว่าไม่พลาดเลยดอกพี่น้องนู่น ยังดึงอยู่ครับนู่นยุบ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 อยู่นู่นครับ น่าจะเป็นรางวัลปลอบใจแล้วครับนะ อันนุ่นจักมีตัวไหมครับนุ่น เพราะว่าด้านนู่นผมไม่ได้ใส่มาครับผมใส่ฝั่งเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าไส้จะงามเหมือนเมื่อคืนไหมครับผม โอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง นี่ครับ เขาจะลากไปพันกิ่งไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าไหนตอมากๆนี่เราต้องมุดเอาครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ดูปลากดตัวนี้วะครับ ลักษณะการโดนเหมือนโดนปลาใหญ่กัดครับนี่ มีแต่รอยเขียวเต็มฟันเลยครับ ลักษณะการกัดแบบนี้น่าจะเป็นชะโดครับพี่น้อง รอยเขียวรอบทิศทางเลยครับดู จำเต็มเขียวเลยครับนี่ ชะโดชัดๆเลยครับ อู้ตัวนี้ไซส์ใหญ่พี่น้องนี่ ใส่สวยเลยครับ นี่ก็ใส่สวยๆเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้นิดเดียวนิดเดียวติดนิดเดียว เกือบรูด ถ้าดึงสู้อีกนิดเดียวเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เอาอีกเลยครับพี่น้อง ดูมันเหลือไว้ผมดูว่าครับ มันจะให้ผมกินตรงไหนนี่มันเหลือซ้ำนี่ไว้ให้ผมนี่ ยังไม่ตายด้วยพี่น้องนี่ มันเพิ่งซัดไปใหม่ๆเองครับนี่ นี่ ดูเหงือกยังขยับอยู่เลยครับเห็นไหมครับ มันเพิ่งล่ำไปตะกี้นี่ดินี่มาไม่ทันครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมมาแก้มือพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาลูกฮวกมาลงครับ วันนี้แหละผมมาแน่ๆ ผลงานตอนเช้าครับพี่น้อง ก็ ถือว่าได้พอสมควรอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เอาอะไรใส่พี่น้อง ก็คิดว่ามันจะไม่กินครับผม ก็ประมาณ2 โลกว่าได้อยู่ครับเนี่ยพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับเอาไว้เจอกันคลิปตอนเย็นวันนี้ครับพี่น้อง ล่าปลาชะโดครับ แค่นัก เดี๋ยวเอาลูกฮวกมาลงครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ